สวัสดีค่ะ พบกับเว็บไซต์สมัครงานคุณภาพ nationejobs.com ที่เป็นทุกคำตอบของการหางานและการหาคนกันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีงานอะไรมาอัปเดตกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัด มหาชน เป็นบริษัทแรกในไทยที่ดำเนินธุรกิจร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมง มานานกว่า 20 ปี ภายใต้ชื่อ 7-Eleven ร้านอิ่มสะดวก มีอัตราการขยายร้านสาขามากกว่า 6,000 ร้าน ช่วงนี้กำลังขยายงานทั้งภาคธุรกิจและภาคการศึกษา จึงเปิดรับสมัครผู้จัดการทั่วไป Special Merchandise ผู้จัดการทั่วไปด้านการตลาด ผู้จัดการฝ่าย Store Concept และผู้จัดการฝ่าย LSM ภาคอีสาน
ทิ้งท้ายกันด้วยคอลัมน์น่าอ่านเช่นเคยนะคะ การยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับบ้านใหม่หลังแรก ตามนโยบายของรัฐบาล ในการสนับสนุนให้ประชาชนที่ไม่เคยมีที่อยู่อาศัย เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง ได้มีโอกาสซื้ออสังหาริมทรัพย์ ประเภทอาคารพร้อมที่ดิน หรือห้องชุดในอาคารชุด ซึ่งมีมูลค่าไม่เกิน 5 ล้านบาท เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยนั้น ผู้ที่มีเงินได้ที่จะได้รับสิทธินี้จะต้องปฏิบัติอย่างไร และใช้หลักเกณฑ์ใดมาประกอบการพิจารณารับสิทธิ์กันบ้าง ติดตามอ่านเพิ่มเติมได้ในคอลัมน์ Legal Advice เว็บไซต์ nationejobs.com ค่ะ